STEP S Success Go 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 วิเคราะห์บอลโลกโซนอเมริกาใต้ คู่ระหว่างอาร์เจนตินาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอุรุกวัยในวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที ราคาบอลอาร์เจนตินาต่อครึ่งควบลูก ไปดูสภาพความพร้อมทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อน อาร์เจนตินา ลีโนเอล สกาโลลีโค้ชของทางอาร์เจนตินาคงต้องปรับทัพกันใหม่ เพราะเกมที่แล้วดัน no score มาซะอย่างนั้น โดยน่าจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ลงสู้ศึก ซึ่งคาดว่าน่าจะส่งเลาตาโร มาร์ติเนสลงไปยืนเป็นหน้าคู่กับทางฝั่งลีโนเอล เมสซี่ เพื่อช่วยกันผลิตสกอร์ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อังเคิลดิมาเรีย โรดิโก เดปอร์ อัลเลโด เลาตาโร มาร์ติเนส และลีโนเอล เมสซี่ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างอุรุกวัยกันบ้าง ออสการ์ ตาบาเล่กุนซือพัวเท่าของอุรุกวัย จะไม่มีชื่อของเบงตังกู ห้องเครื่องตัวเก่งประจำทีมเนื่องจากติดโทษห้ามแข่งเพราะสะสมใบเหลืองครบโควต้าแล้ว แต่ขุมกำลังคนอื่นๆพร้อมลุยเพื่อประเทศชาติกันทั้งหมด คาดว่าตาบาเลสจะให้โอกาสกาสตอนเปเรล่าลงเสียบแทนตำแหน่งของเป็นตังกู ผู้เล่นที่คาดจะลงสนาม เฟร์นันโด มูสเลล่า จอร์เจียเดอาราสกาอาตา เอดิสัน คาวานี่ และหลุยส์ ซอเลส ฟอร์มใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมในรายการนี้เท่ากันเป๊ะเลย อยู่ที่ชนะ สอง เสมอ สาม แต่ฟ้าขาวอย่างอาร์เจนตินาเจ้าบ้านโชว์ผลงานโดยรวมดีกว่า จึงรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูง ทัศนะสำหรับผมมองว่าอยากให้เลือกเล่นเจ้าบ้านครับ ราคาต่อรองสำหรับผมมองว่าไม่สูงเท่าไหร่ คาดว่าเจ้าบ้านต้องมีหนึ่งเม็ดอย่างต่ำ ฟันธงอาร์เจนตินาใจเย็นกระเป๋าแน่นอน ถ้าคิดต่างไปทางอื่น คิดหื่นหาตังค์สิครับ อยากตามอยากสวนสามารถร่วมสนุกพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด ยูเนียน ดอท คอม หรือท่านสามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิกออฟทูยู ดอท คอม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้า